หนูเอาของที่เชื่อ ป้าป้าดู
ช่วยกันสร้างผีเสื้อเร็ว อ่านิลาตักทรายนิลาตักทรายโอ้โหนิชาสร้างปราสาทได้เยอะมากเลย นิชาปราสาทกี่อันแล้วลูก นิชานับเลขได้ไหม
มีแปดอัน
โอ้เก่งจังเลยโอ้โหนิชาปราสาทต้องแปดอันโอ้โหนิลาทำอะไรอ่ะนิลาทำอะไรเอ่ย
ยาว นิลากำลังทำผีเสื้อ
นิลาทำอะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอ ไหนไหนป้าป้าดูผีเสื้อได้เป็นยังไงโอ้อ่านิลาทองทำนี่มันจะเป็นผีเสื้อไหม
ผีเสื้อตุยแล้ว
โอ้ดูดิเป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
ไม่เป็นเป็นหน้าเป็นเป็นเป็น
หนึ่งสองสามนิลาดึงเลย
ลองซับเอาขึ้น
หนึ่งสองสาม
อุ้ยโอ้
โอ้ผีเสื้อนิลาปีกขาด
ป๊าป๊าแต่หน้าหน้าผีเสื้อนี่แหละเละ
เอ ออันนี้ลาทำผีเสื้อใหม่นิลาทำผีเสื้อใหม่
แล้วหนูปาเค้ก
ฮะ
หนูปานเค้ก
อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่
ปานเค้ก
เค้กปัดเค้กเอาไว้อะ
อ่าปาดเค้กหรือปาดเค้กอ่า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 นิลาขุดอีกแล้ว โอเค
หาเค้กก่อน
อ่าใส่เค้กก่อน
เค้กก่อน
มันไม่ใช่เค้กนะมันคือที่ร่อนแป้งอะ
ไม่เป็นไรใช้ได้ โอ้โห สองคนช่วยกันสร้างปราสาทใหญ่เลย
เออหนูใช้จังน้ำอ่ะพวกหนูต้องช่องไหม
อะไรนะลูก
ตรงไหม
อ๋อต้นไม้โอ้สวยไหนชี้ต้นไม้ให้ป๊าป๊าดูดิต้นไหนอ่ะอ๋อ อ่านี่นี่นี่นิลาคว่ำสิมันจะเป็นเค้กไหม นิลาลองคว่ำสิจะเป็นขนมเค้กไหม นิลาลองคว่ำสิ
โอเคนำทางนี้ค่ะ
ป๊าป๊ารู้ไหม ป๊าป๊าเขาเขาแบบเนี้ยหนูอยากจะเลิฟปี้ขึ้นมาเลย
อืมอันนี้ลาคว่ำสิ
ว่าทำไม
จะเป็นเค้กไหม
ทำไมหนูว่าจางใส่กล่องนี้คะ
เอาไหนคะ
กล่อง
อ่านะหนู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 ไปเอาที่ก่อปราสาทมานิลาเดินไปเอามาโอเค อ่านิลาก็มากองไว้ตรงนี้ กอกทรายเนาะ
ก็ใช่กล่อง
เออมาวางกับพื้นไว้ลูกวางไว้เอาใช้ที่ตักเลย
ไอ้จางหนูอ่ะ
นี่ไงที่ตักหนูอ่ะ อ่าตักทรายใส่เยอะๆเลยนิลาเราจะได้สร้างปราสาทกัน นั่นแหละ ตักอีกตักอีกค่ะ
โอ้ย
นิลาอธิลาตั้งไว้ตรงนี้เลยนิลาตั้งไว้ตรงนี้ เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้โอเคอันนี้ลาตักไป ใส่ลูกใส่เลยนิลาใส่ใส่สิ นิลาใส่ในนี้ นิลาใส่ในนี้เออตักทรายใส่เลยเออใส่ไปเลย นั่นแหละใส่ไปเลย นิลาจะได้สร้างปราสาทแล้วจะได้แข่งกับนิชาเร็ว เออเขย่าเขย่าเขย่าดูดิมันจะเป็นไหม เป็นเป็นปราสาทเหมือนที่หนูอยากได้ไหมเออ อ่าเคาะเคาะอ่ะแล้วยกหนึ่งสองสามยกขึ้นเลย
ป๊าป๊า
อ่าต้องเคาะก่อนนิลาเคาะก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูของน้อง อ่ายกขึ้นดิว้ายปราสาทนิลาทำไมมันเหลือแค่นี้
ป๊าป๊า
ตัวหนู
ป๊าป๊าเราทำกันนะ
อ่าดูของนิลาดูของนิชาบ้างนี่
ไว้ไว้ตรงนี้ดีกว่า
นี่ดูของนิชา
เค้กอ่ะ
นี่นิชาทำแล้วตบหนึ่งสองนี่
ว่าหนูทำเค้กนะ
หายกเลย เฮ้ยของนิชาเป็นปราสาทด้วยอ่ะ โอ้นิชาปราสาทที่เท่าไหร่ปราสาทที่เท่าไหร่ปราสาทที่เก้าใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง เค้ก
บ้านหนูนอนเชนนะ
ได้
อะไรนะ
ถ้าเค้ก
อ่าหนูก็ตัดเค้กเลยตัดเค้กเอามีดมาตัดเค้กเอามีดมาตัดเค้ก เอามีดมาตัดเค้ก
นี่ทางน้ำ
อ่าไม่เอาไม่เอามาเลยมาตัดเค้กได้เลยนิลามาตัดเค้กได้เลย
ฮะ
มาตัดเค้กเลยตัดเค้กที่ปราสาทของนิชาก็ได้
ฮะ
มาตัดเค้กเนี่ยตัดเค้ก
อุ้ย
ไม่เป็นไรอ่าไปตัดเค้กนิลาตักตักใส่เลยตักใส่ปราสาทเลยเยอะๆเลย โอ้เป็นไหมเป็นไหมโอ้ดูดิเป็นเค้กไหมโอ้เป็นเค้กจริงๆด้วยแต่มันเป็นเค้กเละอ่าทำไมทำไมทำไม เออกดกดกดเคาะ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 ด้วยเคาะด้วย โอเคยกขึ้นเลย หนึ่งสองสามโอ้มันเป็นเค้กด้วยอ้าวนิลานิลาก็ใช้ช้อนตักกินเลยนี่ช้อน โอ้ตัดเค้ก อ้ำโอ้อ้ำ
ถ้ากินไหม
ไม่กิน
อ่าอยากกินไหมอยากกินไหม
ไม่กินไม่กิน ฉันยังไม่หิว
อ่านิชากินไม่ได้เพราะเค้กมันเละ อ่านิลาตักไหมตักไหม
เค้กมันไม่สุก
นี่นิลาก็ตักตักใส่จานเลยนี่ จานของเราก็มีนี่
อยากกินไข่เจียว
นี่
ไข่เจียวอะ
อ่าไข่เจียวอ่าไข่เจียวไข่เจียว
โอ๊ย
ตักใส่จาน
โอ๊ยนี่จะไข่
โอ้โหนิลาทำอาหารแล้วมีไข่เจียวด้วยอ่ามาใส่จานเค้กแล้ว
ทดสอบ อันทอดด้วยจานทอดจานทอด
โอ้ยก่อน
อะไรนะลูก
จานทอด
อ๋อ
นี่ลาลืมจานทอด
โอ้นิลาตักตักตักทำเค้กอีกแล้วเอาใส่กระทะเลยนิลาใส่กระทะใส่กระทะ
เอา เอาหนูเอานี้คะ
เอาไหนคะ
แม่
อันนี้
หนูทำปราสาทที่เก้าแล้วอันนี้ปราสาทที่สิบ
อ๋อ
หนูของหนู
อ่าอ่าให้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันใส่นิลาช่วยกันใส่เทเทเทช่วยกันใส่ช่วยกันใส่
โอเค
โอ้นิลาเก่งจังเลยตักอีกตักอีก
ใช่ ไม่ใช่